ผมคือมิโรกุผู้บรรยายประจำช่อง One Who Inherits Miroku's Will ผู้สืบเจตจำนงของมิโรกุ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่รับชมกันในค่ำคืนนี้เช่นเคย สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอการลังดูคำสอน ฮิตสึกิชินจิ รียูเชิญ เอส เอช ไอ ให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ ในการลังดูฮิตสึกิชินจิจะมีสัญลักษณ์จำนวนมากปรากฏขึ้น ซึ่งเป็นวิธีการอ่านตามแบบของผมเอง หากมีข้อผิดพลาดใดๆก็ขอความกรุณาโปรดยกโทษและเข้าใจไว้ด้วยครับ นอกจากนี้ในการแปลจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทย อาจเกิดความแตกต่างของในความหมายอยู่บ้างตามลักษณะของภาษา จึงขอความกรุณาโปรดเข้าใจไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นวิดีโอนี้มีคำบรรยายภาษาอังกฤษ ภาษาทมิฬและภาษาไทยให้เลือกใช้ แต่เนื่องจากพึ่งพาฟังก์ชันแปลอัตโนมัติของ YouTube อยู่บางส่วนจึงอาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนของถ้อยคำได้เล็กน้อย เอาล่ะครับ ขอเริ่มลังดูให้ทุกท่านได้รับฟังกันเลยครับ ฮิตสึกิชินจิฮวนที่หนึ่งสมุดบนบทที่หนึ่งหนึ่งภูเขาฟูจิปลอดโปร่งฟ้าใสแบบญี่ปุ่นเป็นยุคที่พลังแท้จริงของเทพเจ้าแห่งดินแดนเทพจะปรากฏอย่างชัดเจน ทั้งพุทธทั้งพระคริสต์และทุกสิ่งทุกอย่างจะช่วยเหลืออย่างเด่นชัด เพราะกำลังจะมาถึงยุคที่ไม่มีความยากลำบากอันแสนเข็ญอีกต่อไป จงขัดเกลาจิตวิญญาณอย่างไม่หยุดหย่อน และยึดมั่นในความจริงเพียงเส้นเดียวให้มั่นเถิด ยังมีความลำบากอีกหนึ่งครั้ง แต่ความลำบากนี้หากไม่ขัดเกลาจิตวิญญาณไว้ย่อมข้ามผ่านไม่ได้เป็นความลำบากที่ตั้งแต่โลกอุบัติขึ้น ก็ไม่เคยเกิดขึ้นซ้ำอีกเลย การผูกสัมพันธ์และรวบรวมสิ่งทั้งหลายนี้ หากไม่ใช่อำนาจของเทพเจ้าแล้วย่อมไม่มีสิ่งใดทำได้ด้วยการคำนวณของมนุษย์ย่อมคิดคำนวณไม่ออก ดินของญี่ปุ่นจะสูงขึ้นดินของต่างประเทศจะต่ำลงการชำระล้างครั้งใหญ่ของเมืองหลวง การชำระล้างครั้งใหญ่ของชนบทการชำระล้างของมนุษย์ ครั้งนี้จะไม่ถอยหลังแม้แต่น้อย จึงขอให้เตรียมใจไว้ให้ดีเวลาที่จะให้ทุกคนได้ประจักษ์ชัดในพลังของเทพเจ้าได้มาถึงแล้วผู้ที่ดีใจจนเจ็บปวด และผู้ที่เจ็บปวดแต่กลับยินดีจะปรากฏขึ้น ดินแดนเทพและพลังของเทพเจ้าเท่านั้นจึงจะทำให้ทุกสิ่งสำเร็จมนุษย์ด้วยกำลังของตนเอง เคยทำสิ่งใดได้บ้างเล่าทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งที่เทพเจ้าทรงให้กระทำทั้งสิ้น จงชำระล้างตนเองให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อจะได้เชื่อมต่อกับเทพเจ้าได้ทุกเวลาเขาว่าการศึกจะจบภายในปีนี้ แต่ไม่ใช่สงครามเล็กน้อย เช่นนั้นตราบใดที่ยังมีสิ่งไม่จำเป็นตกค้างอยู่ในการชำระล้างของทั้งโลก สงครามย่อมไม่อาจสิ้นสุดได้ยังไม่เข้าใจเหตุผลนี้หรือ มิใช่สงครามระหว่างประชาชนด้วยกัน แต่เป็นสงครามระหว่างเทพกับเทพสิ่งสกปรกกับสิ่งสกปรกคนกับคนกายกับกายวิญญาณกับวิญญาณ จงดูภายในใจของตนเองเถิดสงครามยังไม่สิ้นสุดมิใช่หรือแล้วกลับคิดว่าสงครามจะจบลงได้ น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก หากไม่รีบทำความสะอาด จะไม่ทันการเหนือสิ่งอื่นใด การชำระล้างคือสิ่งสำคัญที่สุด ความเดียวดายนั้นมิใช่เพียงของมนุษย์เทพเจ้าทรงเปล่าเปลี่ยวเป็นหมื่นเท่าทรงอดทนต่อความเดียวดายนั้นและรอคอยเวลา เทพเจ้าจะทรงเป็นราชาแห่งโลกแต่กลับมีแต่ผู้คนที่ไม่อาจเข้าใจว่าเทนชิซามะคือเทพเจ้า คำพูดจิตใจและการกระทำ เมื่อทั้งสามประสานกันนั่นเรียกว่าชีวิต จิตวิญญาณของประชาชนแห่งเทพเจ้าจะกลายเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ จิตวิญญาณที่ชำระล้างแล้วงดงามยิ่ง ทุกท่านครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะตั้งตารอตอนต่อไปเช่นกัน หากสนุกกับวิดีโอนี้ก็ขอความกรุณากดติดตามกดถูกใจและช่วยแชร์ช่องของเราด้วยครับ การสนับสนุนจากทุกท่านเป็นกำลังใจอย่างยิ่งสำหรับผม หวังว่าจะได้รับความรักและความเอาใจใส่จากทุกท่านต่อไป และขอให้เราได้เชื่อมสัมพันธ์กันไปอย่างยาวนานครับ สำหรับคืนนี้การลังดูขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนทั่วโลกมีความสุขขอให้พบกับความฝันอันงดงามนี่คือผมมิโรกุผู้บรรยายจากช่อง One Who Inherit Miroku's Will ผู้สืบเจตจำนงของมิโรกุครับ